คือเรารู้สึกว่าการเซ็นสัญญามันเป็นเรื่องของตัวน้องกับกองถูกไหมถ้าคุณไม่เซ็นสัญญาคุณก็จ่ายเงินค่าปรับนู่นนี่นั่น
อืมอืม
ซึ่งมันก็แฟร์ๆ
เออ
แต่ถ้าจะฉีกเมื่อไหร่เดี๋ยวบอกเพื่อ
เออ
ปีหน้ามาประกวดอีกใครจะรู้
เออ
คนมันมีแสงอะทุกคนก็อยากได้แสงจากคนคนนี้ถูกไหมเกิดว่ามันเยอะกว่านี้ก็เจอกันที่สอนอนะคะคุณไม่จบถ้าคุณไม่จบเราก็ไม่จบเหมือนกันเนาะ
อืม อืม
สุดท้ายแล้วว่าค่ะ ทุกคนกินข้าว
มีข่าวลือว่า
ว่า
น้องวีนาจะฉีกสัญญานี้เป็นเรื่องจริงไหมคะ
ตอนนี้ยังอยู่ในการขอบคุณสปอนเซอร์อยู่นะคะยังไม่ได้เข้าไปเซ็นสัญญาเป็นลายลักษณ์อักษรเพราะฉะนั้น
อืม
ก็ยังไม่ได้ฉีกและยังไม่คิดจะฉีกด้วยค่ะ
เออ
แต่ถ้าจะฉีกเมื่อไหร่เดี๋ยวบอก
เออ
ไม่จริงไม่ฉีกนะคะก็ทำงานกับกองตอนนี้น้องยังมีสัญญาเก่าอยู่นะคะเออยังไม่หมดสัญญาเก่า
เออ อ่า
แล้วทางกองจะนัดไปเซ็นสัญญาตอนไหนคะ
จริงๆเขาบอกแล้วนะแต่ว่าเขาแจ้งว่าเริ่มให้เซ็นสัญญาตั้งแต่วันนี้ใครสะดวกไปก็ไปก่อนเออบางคนก็ติดภารกิจ
อ่า อ่า เออ
บางคนก็ขอบคุณสปอนเซอร์ยังไม่เสร็จอะไรอย่างเงี้ยเออซึ่งมันไม่ใช่เป็นเรื่องที่บอกว่าจะต้องไปเซ็นวันนี้เดี๋ยวนี้ไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ย
เออ
แล้วมันมีการคุยกันไหมคะเรื่องสัญญาระหว่างเรากับน้องอะไรอย่างเงี้ย
เออ หมายถึงว่าตัวน้องกับทีมหรือว่าทีมกับน้อง
ใช่ทีมกับน้องกับตัวน้อง
ไม่ไม่เขาคือเรารู้สึกว่าการเซ็นสัญญามันเป็นเรื่องของตัวน้องกับกองถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยการเซ็นสัญญาก็เหมือนการให้เกียรติกองด้วยอย่างหนึ่งส่วนแต่จริงๆปีนี้มันมี ที่แม่ปุ้ยก็บอกมาบอกว่าคนที่ไม่เซ็นสัญญาก็ให้ให้เกียรติเขาเหมือนเราบอกว่าถ้าคุณไม่เซ็นสัญญาคุณก็จ่ายเงินค่าปรับนู่นนี่นั่น
อืมอืม
ซึ่งมันก็แฟร์ๆบางคนเขาก็รู้สึกว่าอ่ะฉันอาจจะต้องไปเรียนต่อเมืองนอกฉันอยากทำนู่นทำนี่
ใช่ อ่า อ่า เออ
ซึ่งมันก็ไม่ผิดถูกไหมเออเพื่อ
เออ
ปีหน้ามาประกวดอีกใครจะรู้
เออ
ถูกไหมถ้าไม่ติดสัญญา
แล้วที่แบบมันมีเพจบางเพจแบบเขาบอกว่าลูกสาวเราอะต่อให้จะไปบอลิวูดอะ ก็อาจจะไม่ดังเรารู้สึก
ก็ยังไม่ไปก็ไม่รู้ถูกไหมแล้วคนที่พูดนี้เราก็รู้สึกว่า เขาน่าจะหิวแสงหรือเขาน่าจะหาแสงถูกไหมเพราะสุดท้ายแล้วการประกวดมันจบไปแล้วเขาไม่ได้ค่อยชอบลูกสาวเราเท่าไหร่แต่ก็ยังพูดถึงอยู่แสดงว่า
เออ เออ
คนสำคัญนะเนาะใครก็อยากพูดถึงเอออะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เป็นไรปล่อยไปเพราะว่าสุดท้ายแล้วอะค่ะ ทุกคนกินข้าว
รู้สึกว่าแบบบางทีมันมันมันเกินไปไหมคะจบ
มันก็เกินไปไม่ไม่มันมันก็มัน
จบแล้วทำไมมันรู้สึกว่าเหมือนแบบมันยังไม่หยุดสักทีการประกวดเราได้ผู้ชนะแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ต้องอย่างนี้ก่อนเพราะว่า คนน่ะมันเขาเรียกอะไรคนมันมีแสงอ่ะทุกคนก็อยากได้แสงจากคนคนนี้ถูกไหมเพราะฉะนั้นหลายคนก็รู้สึกว่าการประกวดจบแล้วมันก็คือจบทุกคนมุฟออนไปทางอื่นต่อแต่มันก็จะมีบางคนบางเพจบางกลุ่มที่รู้สึกว่าถ้ายังมาเกาะกระแสกับน้องก็ยังได้แสงอยู่เออเราก็เข้าใจ
อืม อืม อืม
เราก็ยังรู้สึกว่าอ่ะก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดว่ามันเยอะกว่านี้ก็เจอกันที่สอนอนะคะ
เรามีแคปไว้บ้างหรือยังคะ
สุดๆเอาจริงๆนี่ตั้งแต่วันนั้นประกาศว่าใครที่แคปมาส่งมาให้หมดเลยเยอะมากเอาจริงๆนะแต่ว่าสุดท้ายแล้วเดี๋ยวก็ต้องมาไล่ดูก่อนว่าอันไหนมันได้แรงร้ายแรงอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือโคน่าจะมีสักตัวอย่างสักหนึ่งเคส
มีค่ะหนึ่งคนแน่นอนมีอยู่แล้วตอนนี้ในใจ
หนึ่งมีในใจเลยเหรอคะ
มันมันเป็นคอมเมนต์ประเภทไหนอะคะ
ก็เขาเรียกอะไร
ทำให้เสื่อมเสีย
ด้อยค่า หมิ่นประมาทอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นมากกว่าเพราะสุดท้ายอ่ะเหมือนวีนาเคยพูดว่าถ้าคนที่ไม่มีตัวตนอ่ะเราจะไม่ค่อยรู้สึกโกรธแต่ว่าบางคนที่เขามีตัวตนมีรูปหน้ามีรูปใจชัดเจนแล้วเป็นคนที่รู้จักแล้วมาพูดอย่างเงี้ย
เออ
อันนั้นอ่ะมันเป็นสิ่งที่ไม่สมควรถูกไหมเพราะฉะนั้นคนคนนั้นแหละน่าจะโดนคนแรก
เออ เออที่ผ่านมาเราพยายามที่จะแบบ เป็นมิตรเป็นมิตรกับเขาไหมคะเรียกได้ว่า
เป็นมิสซี่เธอเห็นไหมพวกฉันที่ภูเก็ตเคยหาเรื่องใครที่ไหนอะ
เออ เออ
ถูกไหม
อืม
เราก็แบบยินดีเต็มที่ทำงานกับทุกคนเลยแต่พอมาเจอแบบนี้เราก็รู้สึกว่าเอ๊ะคุณไม่จบถ้าคุณไม่จบเราก็ไม่จบเหมือนกันเนาะ
เออ เราก็ดูไม่จบเพราะว่าล่าสุดเราก็ฟอร์มทีมไปเอามงฟ้าอีกแล้วคือทำไมทารีน่า
ตราบใดที่การประกวดยังไม่สิ้นสุดตราบใดที่ทุกเวทีมันยังมีอยู่เพราะฉะนั้นเราก็ move on ต่อไปเรื่อยๆอย่างที่บอกที่ภูเก็ตมีลูกสาวเยอะมาก
เออ
ที่ยังไม่คลอดอีกตั้งหลายคน
เออ
ปีนี้เอาทุกเวนะคะ อ่ะมิสยูไปแล้วมิสไทยแลนด์เวิลด์กำลังมามิสเตอร์ฟานี่รอดูว่าเป็นใครเฮ้ย
เออ เออ เอ อทิปฟ้าก็จะส่ง
ใช่ครั้งแรกที่ส่งทิปปาแล้วไปยัง
แม่แล้วคือตัวขนมไม่อยากมาหรอไม่อยากมา เอ็ม ยู แล้วหรอ
ก็ตอนนี้มันมิสไทยแลนด์เวิลด์มาก่อนก็เดี๋ยวขอไปมิสไทยแลนด์เวิลด์ก่อนนะคะแล้วก็ไม่น่าจะมา เอ็ม ยู ที แล้วเพราะว่าเรามงแล้วว่าหุย มั่นไหม บอกแล้วนะถ้าเราไม่มั่นเราไม่ลงเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีความเชื่อมั่นอย่างหนึ่งว่าลูกสาวเราสามารถมงได้